แทง โอ้ อาช่างเดินช่างเดิน ดีกว่า อืม โอ้ ไปใต้ตกตกไปไม่ต้องพับอยู่ตรงนั้น ตัวปิ๊กดิบเสก ดิบเสกตะมาบักกะกะ ตัวปิ๊กเสกตะมาปิ๊ก อืมอืม อืม ทำไม ทำไมพ่อก็ต้องต้องใช้เอาผ้าที่เบะไม่เห็นตูดอ่ะ
ครับ
ที่ปิดตูดเอาไว้เหรอ
ครับ
ไม่ให้เห็นตูดไม่ให้เห็นเสื้อผ้าอ่ะ
ครับ อันนี้มันผืนเล็กแล้ว ฌอนโตแล้ว
ผืนเล็กถ้าชน
ฌอนตัวเล็กก็ใส่ได้
ก็ใส่อันนี้ได้
อืม
จะไป ทับง่ายๆไข่ไข่เกิงรู้ นี่ไงไม่ยับเบย อย่าหนู ดันปัดดันปัดดันปัดไอ้ทงงดทงงดทงงดไอ้ชิงกินชิงกิน โอ้ โอ้ no โอ้ no โอ้ no แต่มา ไอ้เดินปัดเดินปัดเดินปัดเอา จงว่างแล้วอ่ะ
อืม อีกสี่ตัวครับ
เมื่อไหร่ชนจะได้เปิดเองเกีย
อะไรนะ
เมื่อเมื่อไหร่ชนจะได้เปิดเองมังเกีย
ก็เดี๋ยวขึ้นไปคุณแม่อาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปเปิดมังกี้เล่น
ค่ะห้องน้ำไม่มีเอนะ
ก็ห้องนอนไง
ขนมัน
อะไรนะครับ
หนูอยาก ดึงขนมัน หนูอยาก
ขนอะไร
หนูอยากดึงขนกระต่าย
ไหนกระต่ายอะครับ
อืม
อ๋อ
หนูอยากดึงขนกระต่ายอื้ออื้ออื้อ
เพราะอะไร
เอา ก็มันต้องดึงขนถ้าไม่ดึงขนไม่น่ารัก
อืมเดี๋ยวมันก็เจ็บนะ
มันก็เจ็บ เจ็บแล้วมันจะทำยังไงอ่ะ
มันก็ดิ้นดิ้นแล้วก็ดีดแล้วกรงเล็บมันก็จะ
เป็นแผล
ข่วนหนูแล้วก็จะเป็นแผลได้
ทำไม
ไปไปทำร้ายเขาเขาต้องป้องกันตัวเองเอาชีวิตสู้ให้ได้
ชีวิตวิ่งหนีก็ได้เหรอ
ครับ
ชนเตะขามันได้ไหม
อย่าไปทำเขาเลยลูบเขาเบาๆเวลาเจอสัตว์เลี้ยง
ทำไม แต่มันก็ขูดหนูอ่ะถ้าหนูลูก
ทางที่ดีคือไม่ต้องไปจับเขาหรอกเขาอยู่ของเขาธรรมชาติของเขา
ถ้าหนูเดินผ่าน
อยู่ส่วนใครส่วนมัน
ผ่านไปมันก็ตะอ่อนนะมันมามันก็จะมาขูดหนูอ่ะ ถ้าหนูเดินผ่านมันก็จะมาขูดหนู
อืมโดยปกติแล้วเขาเป็นสัตว์ที่ไม่เข้าหาคนนะครับ มันกลัว
เขาอยู่เขาอยู่ในกรง กระต่ายก็อยู่ข้างนอกสิ จะไปอยู่ จะไปอยู่ในกรงได้ยังไงกบ ทำไมกระต่ายต้องอยู่ในกรงด้วย
เขากลัวมันหนีอะ คนที่เอามาเลี้ยงอ่ะ
กู วัวมันหนีใส่คนดิใส่คนเหรอ
มันจะหนีไปที่อื่นถ้าเป็นกระต่ายเลี้ยง
กระต่ายเลย
หืม
กระต่ายนี่ดื้อจังเลย ดื้อนิดนึงแต่ว่าขู่
เป็น ลักษณะเฉพาะตัวของเขา เหลือสองตัว
สองอัน
เขาเรียกตัว
สองตัว
อือฮึ
ตัวก็คือตัวเรา
ตัวเสื้อผ้าเรียกเป็นตัว
เนี่ย ที่คุณครู ไม่ที่คุณครูใครนะ ที่คุณครูขวัญไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
อันเนี้ย ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรที่มัน
แล้วมันคืออะไรครับ
ไอติมนั่นเอง
อ๋อคุณครูขวัญทักหนูเหรอว่ามันคืออะไร
ไอติม ทำไมคุณครูขวัญไม่รู้อ่ะ
อืมคุณครูขวัญอาจจะมองไม่ออกนะครับ
คุณครูขวัญตาไม่ดีเปลี่ยนตา
ฮะ ตาไม่ดี
ต้องไปทำตาใหม่
อ๋อครูขวัญสายตาสั้นหรือเปล่าต้องไปวัดสายตาตัดแว่นนะคุณครูขวัญน่ะ
ต้องไปตัดแว่น
อื ม
คุณครูขวัญต้องใส่แว่นตลก
อือฮึ
เพราะแว่นน่ะมันทำให้ชัด
ครับ
เจนถ้าเป็นไอติม มันต้องเล็ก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  แล้วก็ทำอันนี้ให้เสร็จ อืมเคยทำ
เยี่ยมขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวคุณฌอนจับคู่แล้วเดี๋ยวก็เอาไปใส่ตู้ อ๋อจ้ะ นี่คือดีใจเสร็จแล้วใช่ไหมครับ